ช่วงนี้เห็ดก็บ่ทันหลากหลายปานใดพี่น้อง ช็อตแรกแหกหมานเป็นระโงก
นี่อีกจ้ะ ก็สิเกิดจังซี่ล่ะเนาะ
มันฝนตกขนาดเด้อพี่น้อง ตกหนัก 2-3 มื้อมานี่ ก็สวัสดีทักทายกันยามเช้าๆพี่น้อง พ้อกันเช้าวันที่เท่าใดยายเกด
สวัสดีค่ะ พ้อกันเช้าวันที่ 23 มิถุนา ปี พ.ศ. 2567 เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาหมายป่าบ้านหนองเม็กเด้อพี่น้องมื้อนี้
ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวต่างประเทศ หลังจากเมื่อวานนี่หายไปมื้อหนึ่งพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่แม่นบ่เข้าป่า เข้าอยู่พี่น้อง ท่าทางบ่คือก็เลยพากันหนีกลับบ้านเมื่อวานนี่ มื้อนี้มาลุ้นนำกันพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดก็บ่ทันหลากหลายปานใดพี่น้อง ช็อตแรกแหกหมานเป็นระโงก
นี่อีกจ้ะ ก็สิเกิดจังซี่ล่ะเนาะ
มันฝนตกขนาดเด้อพี่น้อง ตกหนัก 2-3 มื้อมานี่ ตัวนั้นเป็นดอกบานเนาะ
ดอกบานจ้ะ
เอาเลย
โอ้ย คันเมื่อวานเนาะ
จูมคือสิใหญ่คักเนาะ
ใหญ่แล้วออกจังโพนปาน
หลังจากฝนรอบนี้คาดว่าสิมีหลายเห็ดอยู่ดอกพี่น้อง ตัวนี้แดงน้ำหมากสองดอก พ้อเห็ดหยังเก็บทุกเห็ดเด้อพี่น้องช่วงนี้ อย่างไรยายเกดมันคือคักแท้
ใหญ่กว่าหน้าข่อย
มึงเนี่ยพี่น้องเป็นเห็ดก่อ
แต่ที่ออกออกคัก ดอกใหญ่
ดอกแหม มึงเนี่ย
อุ้ย
ว่ามันฟ้าหมอ
พี่น้อง
อุ้ย เอาใส่กระตาล้มบ่ละบาด
ล้มล้ม
พูด
อุ้ย กี่ปนอิ่มเลยดอกเดียว
เต็มกระตาดอกเดียว พูด คักแฮงพี่น้องดอกเดียว เอาเห็ดก่อสิเริ่มเกิดเด้อนี่
นี่ที่ละว่าหันมาบ่มีได้
เห็ดดอกเห็ดแดงเห็ดดินก็เริ่มเห็นแน่แล้ว
จุ่มเลย
หลังจากฝนรอบนี้ล่ะพี่น้องก็ค่อยรอลุ้นนำกัน ช่วงนี้ฝนตกสุกหลาย ฝนเห็ดก็บ่ค่อยเกิด เบิ่งเห็ดปวกหยังยายเกด
เห็ดปวกดอกเดียว
ดอกเดียวมันคือดอกใหญ่แท้
เกิดดอกเดียว โอ้ย ยังใหญ่จิ โอ้ย ผุดอีหลี
แม่นปวกตาบบ่
บ่ บ่
โอ้ย
ปวกดอกเดียวติ
ปวกดอกเดียว ปวกแม่หม้ายเพิ่นว่า
<laughs>
เอาอีกดอกหนึ่งจุ่มงามๆเลยพี่น้อง
มันพอเรื่อยๆเรื่อยๆจังซี่ก็พอหลุ่นได้หน่อดอกเดียวก็ได้
เป็นเห็ดปวกแม่หมายเพิ่นว่าเห็ดปวกดอกเดียว แต่เห็ดปวกตัวนี้ขาเพิ่นยาวงามเนาะ
ขา
เอาบ่แม่นไข่เห็ดละโงกตินี่
เพิ่นเยี่ยมกว่าเขาว่า
นี่ไข่เห็ดละโงกเด้นี่
อุ้ยเห็ดละโงก
เอาเป็นสัญญาณนะเด้อพี่น้องนี่
ไข่เห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะนี่
กำลังเริ่มเห็นไข่หนึ่งเห็ดกอก็เริ่มเห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วจ้ะ
รุ่นพี่น้องอีกมื้อสองมื้อนี่ไข่เห็ดละโงกเด้นั่น
คือตาดีดีอีหลี
แม่นบ่แม่กำลังเป็นไข่ขึ้นพี่น้องนี่ละโงกเหลืองตัวนี้
ปกบ่ได้แน่นี่
ไม้บ่หลับเนาะ
ไม้บ่หลับพี่เห็นบ่นี่
เอารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องสองสามมื้อข้างหน้าคาดว่ามีสิทธิ์อยู่ได้นี่
พอรุ่นอยู่ตัวละพ่อใหญ่
ไข่เพิ่นขึ้นใหม่เต็มอยู่ปกไว้หน่อยแห้งปกไว้
ปกแล้ว
มันบ่ทันเป็นเห็ด
พูนมองคอยเอาผู้เดียวที่เลย
เนาะบานถือฝนตกใส่หลายพุ่น
นี่ล่ะบ่อาบน้ำของแท้โอ้อาบน้ำอยู่ทางบ่หลอน
อาบน้ำฝนเนาะตัวนี้เป็นเห็ดปวกปากนกแก้วพี่น้องดอกหนึง
อุ้ยขา
เอาบางแน่พี่น้องเห็ดปวกดอกเดียว สัญญาณเนาะ
สัญญาณสัญญาณ
สัญญาณเห็ดอื่นที่ตามมาล่ะพี่น้องนะช่วงนี้ก็ที่พ่อพี่พ่อน้อง เก็บตามสภาพเห็ดไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวคาดว่าบ่เกินสองสามมื้อดอกนาสิบูมอยู่เอาละงอกสองจูมแวงดีแห้งเนาะ
แม่น
เพิ่นเกิดบ่ทันหลายพี่น้อง
นี่อีกจ้ะ
พวกหอยพวกกิ่งกือลุ่มแถะเพิ่นฮะเป็นตาหลายอยู่ได้ละเนาะ
เป็นตาอยู่
ส่วนน้ำกันบ่เกินมื้อสองมื้อดอกพี่น้องเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินแสงสะท้อนว่ามันจูมเห็ดไอ้ละโงกขาวแม่นไข่ละโงกบ่
แม่น
โอ้โห
ละโงกขาวนี่
ละโงกที่เริ่มได้พี่น้องนะ
นั่นอีหลี
ทางเอาทิมพวกปางนกแก้วพี่น้องได้แต่เพิ่นได้เนาะ
โอ้ย
แกงจักหมอเฮ็ดบดดินบ่ยายเกดแม่นบ่
บ่แม่นเฮ็ดเผิง
โอ้ยแดงข้ามดอกบักงาม
แต่สะอ่อน
มีดอกเดียวบางเนี่ย
จากตะกี้ได้เป็นตาเด้อแถวนี้พุ่น
เดี๋ยวก็เกิดเพิ่นบ่ทันเกิดนะที่จริงฤดูนี่ของทุกปีที่เป็นฤดูของเพิ่นนี่เด้
แม่น
เพิ่งคาลายพี่น้อง
จักหน่อยก็ออก
นี่ลักษณะจังสีแสดงว่าเฮ็ดสิเริ่มมาแล้วพี่น้อง
แม่นคันเฮ็ดเผิงคมตัวนี้ออก
เป็นเผิงคมยูคาแต่ว่าเกิดตามป่าพี่น้อง
เฮ็ดละโงกดำ
ละโงกดำที่นั่นเออแม่นละโงกดำแกงกระแสบคือกันกับละโงกธรรมดานี่ล่ะพี่น้อง
แม่นบ่ไปเฮ็ดผักกิน
แต่ว่าเขาบ่นิยมกินกัน
เฮ้ย
เพิ่งขาลายพี่น้องคือดอกคักแท้
ขันจูมเนาะ
จุ่มซ้ำกำปั้นนี่แหละ
พุ่นแล้ว
อยู่พุ่นก็พอบ่
ดอกใหญ่คือกัน
ดอกใหญ่ โอ้ย บานตัวเบอเลยอ่ะพอดีละแกง
แกงเทียง
แกงเที่ยง
ปืย
บ่ค่อยได้มาพี่น้องก็บ่ค่อยได้ตามเพิ่นบ่ค่อยเกิดปีนี้จุ่มบ่บาดนี้
จูม
เอ้าสิเริ่มเกิดแล้วได้นี่
เกิดที่ละนี่
จุ่มงามเลยพี่น้องถ้าตัวนี้เกิดนี่ที่มันถูกเหม่ออยู่
แมน
แต่สภาพอากาศปีนี้แปลกพี่น้องฝนตกติดต่อกัน3มื้อมานี่นี่เฮ็ดบ่ค่อยขึ้นถ้าเป็นทุกปีขึ้นคักจังได๋เนาะ
ยืนภาคที่ละ
มันสิเกิดพาฝนเลย
อันนี้เฮ็ดหยังตบนกแขก
ปากนกแก้วบ่
แม่น
ปากนกแก้ว
ยังดอกหนึ่งนั่นเพิ่นเปื่อยเบิดฝนตกดูแฮะ
3มื้อมานี่ตกขนาดพี่น้องมื้อนี้ก็คาดว่าสิบ่เห็นตะเว้นล่ะพี่น้องครึ้มเบิดมื้ออีกแล้วมื้อนี้ก็ได้เอาอีกดอกหนึงจุ่มหนึงพี่น้อง
ออกของละดอก
จะเกิดจังไดเนาะน่าสิเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่แน่ไอ้บดคอนก็เกิด
จะออกจังไดเนาะ
โอ้ยดอกงามๆเลยเด้นี่
ดอกพอดีแกงเลยนะ
แกงโฮมกันพอดีตัวนี้แดงน้ำหมาก
อึดก็อึดพอ
<laughs> ดินมันเปียกเกินไปจักเนาะแดงขาเตี้ยพี่น้องตัวนี้เอาลงมาใส่ไม้เห็ดตับเต่าเด้อพี่น้องบ้านนี้นี่ละกันสิมันกับมันไม้นี่ล่ะปกติไม้นี่บ่เคยผิดหวังแน่เนาะผิดหวังกับสิผิดหวังรอบนี่ละเพิ่นเริ่มเฒ่าเนาะ
แม่นหลายบ่ได้ลงเด้
นี่ บ่ได้ลงมาหลายมื้อพี่น้องเพิ่นเริ่มเปื่อยแล้วนี่เฒ่าบ่ได้ลงมา4-5มื้อพอดอกจัมโบ้บ่
มาคักมาแน่แท้
เฮ้ยมันคือคักแต่ดอกเห็ดแหมได้บ่ล่ะแกงได้บ่
ได้ แกงได้แกงได้นะได้อยู่จ้ะยังแข็งอยู่เด้
แกงเที่ยงโหดโพดอกหนาขาวดอกนึง
โอ้
แกงได้อยู่
ของหลายมื้อแล้วเนาะ
โอ้ยลายแต่ดอกเพิ่นเปื่อยแล้วเนาะ
พอดีมันเป็นเสื้อต้อ
ปูนทั้งฝุ่นก็เปื่อยถิ่มปูนดอกนี้ยังได้อยู่
อุ้ยขาแม่ปุ่น
นะ
พี่ให้เห็นดอก
โอ้เห็นคนละดอกน่ะยางงามพี่น้อง
เขาเห็นดอกนี้ก็
ตีล่ะมันบ่ลงมาก็ได้เนาะบ่ลงมาหลายเหมือบานถิ่มเบิดบางเนี่ยโอ้จูมก็มีอยู่
จูมีนี่
ใครอยู่ยังมีจูมแกงได้อยู่หรอกพี่น้อง
ได้
เพิ่นหักบานเต็มที่กันล่ะ
แม่นจ้ะ
บาหลายเหมือแห้งบ่ได้มาอ่ะนี่ดอกนึง
มักขาแม่ พูนขาพี่น้อง
ขาอันตันเลยเฮ็ดในนี่อีกดอกนึง พ้ออีกบ่
พ้ออีกดอกหนึ่ง
ดอกยางงามตัวละ เอา หานบ่หลายก็สิพอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ธรรมชาติของเห็ดก็สิมีช่วงเพิ่นบูม ช่วงเพิ่นเกิดหน่อยคือกันล่ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง
โอ้ย
มันเป็นล่าเนาะ ฝนตกหลายคือดอกหนึ่ง มันแต่รุ่นแกงเที่ยงเด้อมื้อนี้
แม่นจ้ะ
อ่ะ อีกดอกหนึ่ง
ดีดีเนาะ แข็ง
เห็ดตับเต่าก็สิมีไม้นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเกิดเรื่อย แดงข้ามอีกดอกหนึ่ง ตับเต่าอีกดอกหนึ่ง
เห็ดคือกันเนาะ
มันกำลังเกิด ดอกหนึ่ง ได้บ่
โอ้ แกงเที่ยงได้ โอ้ แนวแทะขนาดเนาะ
มันเกิดบ่หลายเด้ พวกหอยพวกอันนี้ลุ่มแทะเพิ่น เบิ่งพี่น้องสภาพลำห้วย หลังจากสองสามมื้อผ่านมาฝนตกตลอดพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่เบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ตกหนัก น้ำจนสิล้นฝั่งแล้วพี่น้องพุ้นนะ หลังจากเพิ่นแดดรอบนี้แล้วพี่น้องคาดว่าสิเกิดคักอยู่เห็ด เอาความชื้นเต็มที่เลยตอนนี้ มันเพิ่นกำลังสิเริ่มบ่นี่
แม่นบ่บุ
สองจุ่มหน่อยๆ ผักติ๋วใส่แกงเห็ดบ่
ใส่แกงเห็ด
แถวนี้เพิ่นปงใหม่เนาะ ผักติ๋ว
ปงใหม่งามแฮะ
เทิงโน่นบ่มีเด้อพี่น้อง เพิ่นแก่เบิดแล้ว เอ้า ลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกดีคัก หลังจากฝนหยุดนี่ล่ะพี่น้อง คาดว่าสิบึ้มอยู่ประจักษ์เห็ดเนาะ
จ้า
เอาให้เก็บใส่เสื้อก่อนพี่น้อง ตอนนี้พ้อเพิ่นหลีอยู่คือกบนี่ เป็นเห็ดก่อ ดอกงามๆเลยพุ่น เกือบแนมบ่เห็น
โอ้ย
มึงไง
เดี๋ยวสิได้ขอภาพนำแล้วเนี่ย งาม
ดอกยางงาม
อุ้ย บาดนี้ อุ้ย แล้วก็สิงามไป
สิได้พ้อพี่พ้อน้องมายาวปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้ว ยอดได้ยอดหมาน ความได้ความหมานมื้อนี้ก็สิตามสภาพเห็ดล่ะพี่น้อง เห็ดบ่ค่อยหลากหลายปานใดช่วงนี้ ครับ เนาะ อยู่ป่าเห็ดฝนตกไล่พี่น้อง ออกจากป่ามาฮอดบ้านก็ยังตกอยู่เด้อพี่น้อง ฝนก็ได้ ตกดีคักปีนี้ อ่ะ ก็สิมาหาหน่อไม้ หักหน่อไม้ล่ะพี่น้อง ไปแกงเที่ยง ส่วนเห็ดก็ได้บ่หลายปานใด
ตาหน่อยหนึ่ง
ได้ตาหน่อยหนึ่งอยู่เห็ดก็ได้ อยู่ต่อก็บ่ได้หนาว อุ้ย หน่อไม้เนาะ นี่พี่น้อง เกิดดีคักช่วงนี้หน่อไม้
เกิดดีอีหลีจ้ะ
ตัวนี้สิเป็นไผ่เลี้ยง เอาซ้ำพ่อได้แกงผู้แหนงเพิ่นหลายแห้ง
นี่แหละ เอาแหนงที่ไปลอย
เออแหนงนี่ ตัวแหนงนี่ล่ะสิแซ่บ
เขาบ่ต้องอัน ตักน้ำสูบไปเลย
ก็สิพ่อพี่พ่อน้องบ่ยาวปานใดพี่น้องมื้อนี้ส่วนเฮ็ดก็ได้แกงหนึงนี่ล่ะ มาหักหน่อไม้ใส่น้ำ พอได้ไปแกงร่วมกัน พอกันบรรยากาศฝนลิ้นฝนหย่อยอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
โอ้ ตกก็ตกเพราะสามมื้อเลย
ตกดีคัก สามมื้อซ้อนแล้วเนาะ
พอเดียวก็พอแกงตัวนี้
แหนงหลายแห้ง ตัดต้นเพิ่นออกพี่น้องเพิ่นก็เลยแตกแหนงดี
นี่เขาก็ที่ ว่า มันหนาวบ่ <laughs> แกงอยู่บ่เท่าก็หนาวเป็นได้นี่
ผักหยังผักผงชูรส
พักที่รถ
<laughs> ลวกข้าวปุ้นเนาะ
เออ
ลวกกินกับข้าวปุ้น
เที่ยงนี่คือว่า ที่หิวๆแน่นะว่า ยอดบวบ
นะคือสิแม่นเบิดมื้อละพี่น้องฝนมื้อนี้ นะพริกสดไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้องบาดนี้
เนาะ
บ่ค่อยได้ลงมาหมากดกได้ตัวละ
อุ้ยอวบเนาะ เดี๋ยวจังสีเอาไปปล่อยลงเลยเด้อพี่น้อง ทำละหน่วยละหน่วยป้า
ลูกโดดเนาะ
แม่นจ้ะ งามเนาะ โอ้
บ่ค่อยได้มาเบิ่งช่วงนี้บ่ได้รดน้ำยากพี่น้อง
ก็เลยบ่ได้ลงมา
ก็เลยบ่ได้ลงมา ปลูกช่วงแรกนี่ได้รดน้ำเลยได้ลงมาดูอยู่ หลังจากฝนตกแล้วบ่ค่อยได้ให้น้ำเพิ่นบาดนี้
โอ้ไอ้ตัวนี้ข้ามยาวเนาะนี่เนาะ
เออ
ปลูกไว้พ่อได้กินพี่น้อง
มาคุ้งก็เริ่มสิหมากแล้วตัวละ
ใช่โอ้
เริ่มดอกละ
เริ่มดอกแล้ว
ไปครับทางกลับบ้านบาดนี้ เริ่มหนาเม็ดขึ้นมาเรื่อยแล้ว อยู่ป่าก็หนักเด้อพี่น้องมื้อนี้ ช่วงเช้าๆคือจังบ่ปานใด พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิแม่นฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกันได้ก็หมานอยู่หมานพอได้แกงเนาะ
จ้า
หมานบ่หลายปานใดพี่น้องช่วงนี้เฮ็ดเพิ่นก็บ่หลากหลายปานใดเพราะว่าฝนก็ตกขนาด3มื้อติดกันมานี่ ตกแทบทุกมื้อพี่น้องเห็นแดดมื้อละนิดละหน่อย มีแต่ฝนตก คาดว่าหลังจากฝนรอบนี้ออกไปพุ่นละน้อยยายเกต
แม่นอยู่จ้ะ
คาดว่าเฮ็ดสิบวมขึ้นมา ฮะสำหรับยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็พ่อพี่พ่อน้องประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ได้พ่อได้แกงเที่ยง หลังจากนั้นก็ฝนตกไหลหนีกลับมาบ้านพี่น้องมาเอาหน่อไม้พ่อได้แกงเที่ยงคือกัน สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม เว้าหลายบ่ได้พี่น้องหนาว
หนาวแล้ว
สิได้กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้เมื่อวานก็ บ่ได้พ้อพี่พ้อน้องเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้ พากันเข้าป่าอยู่เนาะ
เข้าอยู่จ้าได้เห็ดบ่หลายกับฝนจ่อย
ฝนก็ตกนำเมื่อวานนี่ก็เลยบ่มีคลิป มื้อนี้ก็พ้อพี่พ้อน้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้องพอได้ทักทายกัน อ่ะลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่พี่น้องมื้ออื่นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ